สวัสดีครับ กลับมาพบกับทัศนฟุตบอลประจำวันนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 7 มกราคม 2564 ครับ เกมฟุตบอลวันนี้ก็มีให้เลือกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หลักๆก็จะมีลีกโปรตุเกสนะครับ แล้วก็ ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะกรีซซุปเปอร์ลีกนะครับ มีโกปาเดเลสเปน ประมาณนี้นะครับ ให้ได้เลือกเชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับสำหรับคู่ทีเด็ดของผมในวันนี้นะครับ จะไปกันที่ เกมโปรตุเกส นะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่างสปอร์ติ้งบาราก้านะครับ พบกับมาริติโมเตะบ้านเรานี่ก็ตี 4นะครับผม สำหรับในคู่นี้นะครับ บาก้าเนี่ยปัจจุบันรั้งอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนนะครับ 12 นัดของพวกเขาเก็บไป 24 แต้มนะครับ มีประตูได้เสียบวกอยู่ 9 ลูกนะครับ ส่วนมาริติโมเนี่ยอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนนะครับนะ 12 นัด มีอยู่ 14 คะแนนครับนะลูกได้เสียลบ 2 อยู่ครับ นัดล่าสุดเนี่ยบราก้าบุกไปแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนมานะครับ0-2 นะครับ ก็แพ้ไปตามสภาพครับ แพ้ไปตามสภาพ ส่วนทางฝั่งของมาริติโมนี่ช่วงหลังก็ถือว่าเหนียวแน่นแพ้ยากนะครับ นะเหนียวแน่นแพ้ยากขึ้นมานะครับ คู่นี้เนี่ย นะถ้าวัดจากศักยภาพแล้วนะครับแน่นอนว่า สปอร์ติ้งบราก้าเนี่ยเหนือกว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะตัวผู้เล่นเนี่ยก็ดีกว่านะครับ ก็จะมีตัวทีเด็ดอย่างเปาลินโญ่นะครับนะก็เคยมีชื่อติดทีมชาติโปรตุเกสอยู่พักหนึ่งนะ ก็จะเป็นตัวทะลวงตะข่ายคู่ต่อสู้นะครับ ตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับสำหรับบราก้าแล้วก็ต้องบอกว่าได้ตัวผู้เล่นสำคัญกลับมาสู่ทีมในเกมนัดนี้ก็ 3-4 ตัวด้วยกันนะครับ ค่อนข้างที่จะ full team เลยในเกมนัดนี้สำหรับบราก้านะครับ แล้วก็เป็นทีมที่ ต้องบอกว่าเปิดเกมรุกเข้าใส่ คู่แข่งอย่างแน่นอนนะครับ โอกาสสร้างสรรค์ การทำประตูเนี่ยผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยต้องมี 10 ครั้งขึ้นไปนะครับ คราวนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าพวกเขาจะจบสกอร์ได้ คมมากน้อยขนาดไหน จะเปลี่ยนโอกาสจาก 10 ครั้งเนี่ยเปลี่ยนเป็นสัก 2 ประตูได้หรือเปล่า ผมเชื่อว่าทำได้ครับ ผมเชื่อว่าเกมนั้นนี้บราก้าทำได้ คู่นี้ให้เชียร์ที่ Sporting บราก้านะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ติดตามนะทัศนะฟุตบอลนะครับ จะมีอัปเดตให้ในทุกๆวันนะครับ ก็ช่วงเวลาบ่ายๆของวันเป็นต้นไปนะครับ ก็จะมีอัปเดตให้ในทุกๆวันอย่างแน่นอนนะครับ ก็ชอบก็ฝากกดไลค์ไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ